มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลเพื่อจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งก่อนเริ่มงานได้มีการออกกำลังกายกับโครงการ Minute for Your Heart อีกด้วย ก่อนที่เราจะไปเริ่มโครงการนี้กัน ไปออกกำลังกายพร้อมๆกันก่อนค่ะ หลังจากที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีกันไปแล้ว งานนี้ได้รับเกียรติจากดรจรินทร์สวนแก้ว ประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยร่วมเปิดงานค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงกิจกรรมในครั้งนี้นั้น เราไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของงานนี้กันก่อนค่ะ
สำหรับในกิจกรรมปีนี้นะครับ เนื่องจากว่าคณะกรรมการส่งเสริมกิจการของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ได้เริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ หรือ One Minute for Heart นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเนี่ยเราก็เห็นว่านักศึกษาของเราที่เนี่ยก็มีจำนวนไม่น้อยที่ขาดทุนทรัพย์ในเรื่องการศึกษา เพราะฉะนั้นเราจึงจัดกิจกรรมให้มี การแข่งขันโบว์ลิ่งหาเป็นทุนเพื่อสนับสนุนนักศึกษาครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจครับว่าผู้ใหญ่ใจดีมองเห็นการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญครับ
ไปฟังที่มาและวัตถุประสงค์ของงานกันไปแล้ว เราไปฟังการจัดกิจกรรมโบว์ลิ่งการกุศลในครั้งนี้กันค่ะ ว่านอกจากจะเป็นการหารายได้เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเพื่อนๆแล้ว การเล่นโบว์ลิ่งก็ถือเป็นการออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ
ผมถือว่าวันนี้นะครับเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรามาเปิดตัวร่วมแถลงข่าวกันในโครงการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลเพื่อจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ผมถือว่ากิจกรรมนี้นะครับในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตต้องขอขอบพระคุณนะครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน สื่อมวลชนที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ทุกท่าน ร่วมแรงร่วมใจกันทำเพื่อเป็นการสนับสนุนทางด้านการศึกษาให้นักศึกษาของเรานะครับที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตเนี่ยนะครับเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปและพวกเราจงภาคภูมิใจครับเป็นความภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งของพวกเราชาวสวนดุสิตที่มีคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยที่เข้มแข็งแล้วก็รักพวกเราจริงนะครับ
คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยนะครับได้มองเห็นความสำคัญว่า ตาม กฎเกณฑ์แนวทางและข้อปฏิบัตินะครับหรือระเบียบบอกว่า ให้คณะกรรมการส่งเสริมเนี่ยได้มีชวนในส่วนที่จะช่วยพัฒนามหาวิทยาลัยในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการไม่ว่าจะได้มีการส่งเสริมความรู้ความสามารถหรือในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการหาทุนผู้ช่วยนักศึกษาที่ขาดแคลนคุณธรรม เพื่อให้สำเร็จตามแนวประสงค์นะครับได้จบการศึกษา ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ที่ท่านได้กรุณาสละเวลามาอยู่กันตรงนี้ ท่ามกลางสื่อมวลชนที่จะนำภาพแพร่ทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอไปเผยแพร่ ให้ สถาบันอื่นหรือให้ทั่วประเทศได้รับทราบถ้าอาจจะไป global network ไปต่างประเทศก็ได้เพราะอะไรครับ เพราะเราได้แสดงให้เห็นว่าความรักความสามัคคีในผูกพันในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตของเราเนี่ย มากมายเปี่ยมล้นในหัวใจแล้วเราพร้อมที่จะร่วมมือกันช่วยในกิจกรรมเพื่อส่งเสริม นักศึกษาของเรานั้นให้ประสบความสำเร็จในการเรียนให้ได้แม้จะไม่มีทุนทรัพย์ก็ตามแต่
ผมไม่ใช่แพทย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเผอิญนายแพทย์กฤษดามนูญวงศ์เนี่ยนะครับที่เป็นคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยเนี่ยท่านได้ฝากมาบอกว่าเผอิญวันนี้ท่านไม่ได้มา แต่ว่าท่านเป็นคนต้นคิดในเรื่องของการออกสุขภาพ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของชาวสวนดุสิตของเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเลยฝากมาบอกสั้นๆว่าวันนี้เนี่ยนักศึกษาของเราเนี่ยนอกจากจะบุคลิกดีหน้าตาดีเรียนดีแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราสุขภาพดีเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยครบองค์ประกอบวันนี้ท่านนายแพทย์กฤษดาบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยวันหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับวันหนึ่งถ้าเราสามารถขยับแข้งขยับขาขยับร่างกายเราได้วันหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับก็จะทำให้ทุกอย่างของร่างกายเราเนี่ย สู่ภาวะที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับเมื่อร่างกายแข็งแรงเนี่ยการที่เราจะคิดหรือเราจะทำอะไรเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำได้ อย่างคล่องตัวแล้วก็ดีนะครับ
การแข่งโบว์ลิ่ง ผมอยากจะขออนุญาตถามด้วยความจริงใจนะครับว่าอย่าอายนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นโบว์ลิ่งบ้างครับยกมือหน่อยครับ ไปอยู่ที่ไหนมาครับ ครับผมครับแล้วก็ไม่ต้องทำเก่งนะครับสำหรับสุภาพสตรีเนี่ยอยากจะหรือว่า ไอ้ลูกนี้สวยสีชมพูสีม่วงน่ารักเหมาะสำหรับฉันมากไปหยิบลูกที่มีความหนักถึง สิบสามถึงสิบห้า ปอนด์เนี่ยโอกาสแขนเดี้ยงมีนะครับสุภาพสตรีควรจะใช้ประมาณใช้วิจารณญาณในการดูนะฮะทำแกล้งเป็นว่าเรารู้นะมองดูปุ๊บถ้ามีเลขแปดหยิบได้ทันทีมีเลขเก้า เก้าจุดห้า หยิบได้อย่าไปเผลอหยิบเลขสิบสามนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เรากลายเป็นที่ฮือฮาในโลกไซเบอร์ก็ได้นะครับวิธีการง่ายๆเลยก็คือมันจะมีลูกศรนะฮะที่เลนเนี่ยจะมีลูกศรถ้าเราโยนลงลูกศรตรงไหนมันจะวิ่งไปเองนะครับไม่ใช่ใช้กำลังมากจนทำให้เรา เจ็บปวดได้นะครับ กติกาและคะแนนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจากการที่ผมเนี่ยเล่นดนตรีเอ้ยไม่เล่นเล่นโบว์ลิ่งมาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับทุกวันนี้ก็ยังนับไม่เป็นเลยนะครับเพราะว่ามันซับซ้อนมากก็ง่ายๆเลยแกล้งทำเป็นฉลาดแล้วก็ให้คนที่เขาช่วยดูคะแนนให้เรานะครับเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวนะครับวิธีการแข่งขันก็จะโยนหนึ่งครั้งไม่มีการเก็บ spare นะครับการเก็บ spare ก็หมายความว่า โยนพลาดไปแล้วแล้วก็ต้องมานั่งคอยเก็บอีกนะครับคราวนี้ไม่ต้องเก็บเลยนะครับ
งานนี้เราได้รับเกียรติจากคุณมนัสวินนันทเสนหรือพี่ติ๊กชิโร่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีการต่อเนื่องมากๆนะครับการทำกิจกรรมดีๆใดๆนะครับถ้าทำเหมือนไฟไหม้ฟางเนี่ยก็จะผมถือว่าไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ของจริงนะครับการที่ทำกิจกรรมต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็ทำให้ กิจกรรมนั้นๆเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ช่วยกระตุ้นเตือนให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยได้เห็นความสำคัญอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ครั้งนี้นอกจากเป็นเรื่องของการ เต้นออกกำลังกายอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบแล้วนะครับก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องดีก็คือการทำกิจกรรมสันทนาการในการแข่งขันโบว์ลิ่งนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือนำเอา เงินที่ได้นะครับมาช่วยในเรื่องกิจกรรมนักศึกษาแล้วก็ช่วยเป็นทุนสำหรับนักศึกษาที่เรียนดีแต่ว่ายังขาดทุนทรัพย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็น ซี เอส อาร์ ที่ สามารถทำให้สังคมนะครับเป็นสังคมที่มีคุณภาพเพราะว่าเด็กนักศึกษาของเราเนี่ยนะครับเมื่อจบมาแล้วเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า จะต้องเป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพ
สำหรับกิจกรรมการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลนั้น นอกจากมหาวิทยาลัยจะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อเป็นการหาทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แล้ว การเล่นโบว์ลิ่งก็ถือเป็นกิจกรรมและกีฬาอีกประเภทหนึ่ง ที่ทำให้เราได้ออกกำลังกาย และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ